ทำเต็มที่ค่ะน้องโบเดี๋ยวพี่จะเป็นกำลังใจให้
เขาทำอะไรกันเนี่ยเขายืนเตรียมกันวะอ่า เฮ้ยเขายืนเตรียมบทกัน
ทำไมเธอทำกับโบแบบนี้ รู้ไหมน้องสาวฉันสวยขนาดไหนอะ
พี่มันนี่เดินไม่สนใจเราเลยอ่ะอุ้ย มาพี่โลแล้ว
เศร้ามากค่ะ
เห็นพี่ไมมิวเล่นไปแล้วก็รู้สึกจะร้องไห้ตาม
ลาท้า KYLINZ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ เป็นคนแรกที่ได้เข้าเซตค่ะ เย้ รู้สึกตื่นเต้นค่ะเพราะแบบคือมันเป็นช็อตที่เราต้องใช้การ acting ใช่ไหม แล้วก็หนูก็ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ แต่ว่าจะทำให้เต็มที่ค่ะ เราต้องได้เป็นผู้หญิงที่แบบไปชูตบาสแบบโกโก้อองอองชูตไม่เป็น ซึ่งอันนี้ได้อยู่แล้วค่ะ เพราะชูตไม่เป็นจริงๆ ใช่ แต่ว่าจะทำให้เต็มที่นะคะ ก็แอบตื่นเต้นเหมือนกัน เพราะว่าไม่ค่อยได้ผ่านแบบการ acting มาเท่าไหร่ อ๋อใช่ นี่ acting coach
อ๋อ ดีค่ะ
เออ
วันนี้ก็ทำเต็มที่ค่ะน้องโบเดี๋ยวพี่จะเป็นกำลังใจให้ อยู่ข้าง
โอเคค่ะ เต้นแล้วก็รอดูนะคะ แบบ เป็นผู้ชายแมนๆ เล่นบาสใน เอ็ม วี ใช่แล้ว
ๆเย
<laughs> acting coach ตื่นยังคะ
้ ตื่นแล้ว
เออ โอเคค่ะ เราไปดูกัน
ขอให้ฉันเป็นที่หนึ่งของเธอ I wanna be number one, number one, number one for you. ที่เธอคิดถึงไม่ว่าเรื่องใดให้เป็นฉัน
โอเค วันนี้เราก็มาถ่าย เอ็ม วี เพลง Warp แล้วก็หนึ่งหนึ่งเก้าหนึ่งนะคะ ตอนนี้เป็นฉากของพี่ปุยฝ้ายกับ พี่พิมพ์เข้าไปปลอบพี่โบ เบื้องหลังก็สามคนนี้ก็ เขาทำอะไรกันเนี่ยเขายืนเตรียมกันวะอ่า เฮ้ยเขายืนเตรียมบทกัน
ค่ะก็
อันนี้ซีนอะไรคะ
เป็นซีนที่เราสองคนนะคะ ต้องมาปลอบน้องโบ เพราะว่าน้องโบเสียใจจาก นักบาสสุดน่ารักคิว
เขามีแฟนแล้ว
ๆอุ้ยงั้นเราต้องแบบไปแย่ง
อ้าว ปลอบใจยังไงวะ หนึ่งซีนที่กังวลคือซีนนี้ เพราะว่าเราชอบเห็นหน้าพี่ปุยเราขำ
แล้วขำ
เนี่ย
เออเขาแบบเขาตลกอ่ะ
หนูออกจะเป็นคนดุดันไม่เกรงใจใคร
ไม่แต่คุณแบบคุณตลกอ่ะ คุณชอบทำหน้าแบบ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจูนอินปุ๊บน้องโบต้องร้องไห้เลย
โอเคเพราะว่า
เพราะว่าพี่หยิก
เออ
<laughs> ใช่เดี๋ยว ถ้าใครทำน้องโบอกหักนะหนูจะแบบ อย่างนี้เลย
อุ้ย
เดี๋ยวเป็นจำลองสถานการณ์ว่าตากล้องคือคนที่ทำลายน้องโบ เราจะทำยังไงคะ
ทำไมเธอทำกับโบแบบเนี้ย รู้ไหมน้องสาวฉันสวยขนาดไหนอะ
สวัสดีพี่เต
ไว้ลมมาลมเข้า
โคตรแย่เลย ถ้าลมจะเข้าฝั่งเนี้ย
เดี๋ยวคอนแทคหลุด
ระวังระวังตัวไว้ให้ดี เพราะว่าพวกเรา
โอเค
KYLINZ จะสยบ
นี่ ฉันหม่อมหลวง
You can call me you don't need one by one จะเป็นเธอฉันจะรีบไปหา แค่โทรหากัน You don't need one nine one ว่าที่ใดฉันจะว่าไปหาเธอ
เรากำลังทำอะไรกันอยู่คะ
เรากำลัง เรากำลังดู playback ที่ถ่ายเดินเข้าโรงเรียนแบบที่จู่ๆพี่มนนี่ก็
กำลังมองเหยียดมนนี่อยู่
พี่มนนี่เดินไม่สนใจเราเลยอ่ะ ปีกวิเวกอ่ะ
ติดผู้ชายในโทรศัพท์อ่ะคิดดูเอา
นะคะ
ถ้าอยากรู้ว่าใครโดนเทบ้างก็ไปติดตามใน เอ็ม วี นะคะทุกคน
ตอนนี้เรากำลังรอทำอะไรอยู่นะ
ถ่ายฉากต่อไปที่แบบผู้ชายเทค่ะ
แซนเนาะ ก็คือหนูโดนเทตั้งแต่ เอ่อไม่ดิหนูโดนแบบว่าหนักขวามาเรื่อยๆเลยเพราะว่าเปิดมาก็คือทิ้งเพื่อนแล้วคุยกับผู้ชาย
อ่ะ
แล้วตอนนี้ก็โดนผู้ชายทิ้ง พอทิ้งเพื่อนน่าจะเป็นเวรกรรมแหละ
แล้วใครจะมาปลอบเรา
ก็น้องวาวาใช่ไหมวาวา วาวาจะมาปลอบพี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
หันหันรู้กล้องอ่ะ
ใช่ค่ะ
ปลอบยังไงไหนปลอบดิ ปลอบพี่ไง อ๋อ น้องจะกอด
เสียใจน้อง
มาพี่โรดแล้ว
ฝนจะตกแล้ว
ก็ผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ แต่ว่าฝนอยู่ฝนก็ตกเนาะ
ใช่มัน
คืองงมาก คือฉากมันแบบดนบันดาลใจให้เราเศร้า
เป็นดีนะที่ฝนตกอ่ะ
อ๋อ น้องบอกว่าก็ดีนะที่ฝนตกมันได้อารมณ์ ซีนเข้าถึงแบบอารมณ์สดๆอ่ามันได้ดีคืออะไร
เออมันได้ดี ไม่ไม่ไม่ได้ถึง
ได้ถ่ายบ้างหรือยังคะน้องคนนี้
ได้ถ่ายซีนรวมไปค่ะ แต่ว่ายังไม่ได้ถ่ายซีนแบบว่าเดี่ยวๆอะไรอย่างนี้ ก็ ฝนตกบรรยากาศเป็นใจให้เศร้า ก็จะเศร้าแบบใดก็อย่าลืมไปดู เอ็ม วี นะคะทุกคนย้ำว่าอย่าลืมไปดู เอ็ม วี กันนะคะ เศร้ามากค่ะ คือแบบมันต้อง มันต้องนึกถึงอะไรเศร้าๆ แล้วข้างหน้าหนูอ่ะมันคือต้นมะขาม และแก๊งข้างหลังอ่ะที่แบบถ่ายแบบกุ๊กกุ๊กกิ๊กกิ๊กกันอยู่ข้างหลังก็คือแบบ โอ้ยไมมิวมันจะไปจกมะมะขามเนี่ยงั้นอ่ะแซบอยู่คนเดียวไม่แบ่งพวกเราเลยเงี้ยแล้วหนูก็แบบต้องเศร้าฉันต้องเศร้าเออ คือมันคนละมูดอ่ะ จะบ้าตายรายวันค่ะ แต่ว่าก็ผ่านมันมาได้นะคะแบบเทคเดียวผ่าน ก็ก็นะ ไม่เพราะว่าเขารีบไงเพราะว่าเวลามันเลทแล้ว <laughs> เขาก็เลยต้องแบบเออปล่อยผ่านไปเถอะ ตอนนี้นะคะ ก็เดี๋ยวรออ่าน้องไบเบิลนะคะ ก็เป็นซีนที่แบบน้องไบเบิลจะต้องแบบเอ๊ะพี่ไมมิวหายไปไหนอะไรอย่างนี้ แล้วเดี๋ยวน้องก็จะมาแบบ อะไรสักอย่างเดี๋ยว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 มาเดี๋ยวเดี๋ยวมาเมาส์เดี๋ยวมาเมาส์ไปถ่ายไปดูน้องไบเบิลก่อนค่ะ ทำไมเขาต้องบอกเลิกหนู เขา ลืมบทพูดแล้วกัน
ซีนอารมณ์มากซีนอารมณ์กินใจสุดๆเลยนะครับคำเมื่อกี้ก็คือแบบเห็นพี่ไมมิวเล่นไปแล้วก็รู้สึกจะร้องไห้ตาม <laughs> ทำไมอ่ะ
มันค่อนข้าง
หรือซึ้งอะแค่แบบคุยโทรศัพท์โดนบอกเลิกจะร้องไห้แล้วอะ
ใช่ ตอนนี้ก็คือจบซีนอารมณ์ของพวกเราไปนะคะ เดี๋ยวซีนถัดไป คิวถัดไปดีกว่าว่าพวกเราก็จะต้องไปเปลี่ยนชุด
ใช่
แล้วเปลี่ยนเป็นอีกหนึ่งชุด
แปลงร่าง
ใช่ ก็เดี๋ยวไปรอชมนะคะ ว่าชุดจะเป็นยังไงยัง
ตอนนี้นะคะทุกคนเราก็อยู่กับรายการ ล่าท้าไคลิน
โถจะตั้งชื่อใหม่
เอาใหม่คนไคลิน
คนผีไคลิน
คนผีไคลินไปค่ะ
คืออะไรอ่ะ
รู้สึกยังไงกับเหตุการณ์ที่เจอผีเมื่อสักครู่นี้คะ
ถ้าเป็นคนเดียวก็กลัวค่ะ ถ้าอยู่กับทุกคนก็มันไม่กลัวเลยค่ะ
อ๋อ มันไม่กลัวแต่เมื่อกี้วิ่งแล้ว
ใช่เมื่อกี้วิ่งกับทุกคนค่ะ ถ้าบอกว่าวิ่งคนคนเดียวอ่ะ มันจะกลัวมากเลย ไม่กล้าจะอยู่เลย
คือ
มันจะเป็นลงเลยค่ะ
ฉากเมื่อกี้ตลกไหมฉากที่ถ่ายตัวผี
ก็ ก็ มีอ่าก็ตลกแต่ว่าก็คือมีความสุขค่ะที่อยู่
อ่ามีความสุขแล้วก็ตลกด้วยนะคะ
เย้
ก็ตอนนี้นะคะมาถึงช่วงสุดท้ายของกองแล้ว เป็นช่วงที่เราปิดกองพอดีถ่ายทำเสร็จแล้วค่ะ อ่าแชร์ความรู้สึกกันรู้สึกไงกันบ้างคะ
รู้สึก happy และ enjoy กับวันนี้มากๆ ว่าแบบเออมันเป็น เอ็ม วี debut ของเราเนาะแล้วก็รู้สึกว่ามันเลิศมันปังแน่
อื่นบ้างนะ อย่าพูดหมดนะคะ
ก็รู้สึกว่าวันนี้ประทับใจในตัวทุกคนค่ะ ที่ตื่นแต่เช้ามาทำงานกัน ตอนนี้ก็รู้สึกว่าอาจจะอ่อมๆนิดนึง แต่ทุกคนก็เต็มที่ทั้งทีมงานเบื้องหลังแล้วก็พวกเราทุกคนน่ารักมากๆเลยค่ะใช่
ก็รู้สึกตอนนี้คือหิวค่ะ แล้วก็ <laughs> ตื้นตันใจมากที่แบบว่าเอาพูดจริงๆว่าพี่ที่แบบถ่ายเป็นทีมงานให้พวกเราคือเก่งมาก แล้วก็หา story ให้พวกเราแบบเลิศสุดๆไปเลยเนาะค่ะ
โอเคค่ะคนข้ามคนถัดไป <laughs> ค่ะก็รู้สึกว่าดีใจเนาะที่แบบว่า ตอนนี้เราได้มีเพลงเดบิวต์สักทีหนึ่งนะคะ หลังจากที่แบบว่าเรามีเพลง pre debut ซึ่งคือเพลงจะรักกี่โมงนั่นเองนะคะ ก็ดีใจมากๆเลยที่เราได้มีเพลงนี้ค่ะ
อ่ะพูดก่อนเลย เดี๋ยวหนูพูดคนสุดท้าย
โอเค ก็สำหรับทีมการนะคะ ก็รู้สึกอยากอาบน้ำค่ะ ตอนนี้เป็นลูกหมาตกน้ำมาก คือ
wet look wet look
คือทุกคนเลยไม่ใช่แค่พิมพ์กันนะคะ ทุกคนคือเหงื่อแตกเหงื่อแตนแต่ว่าทุกคนก็เต็มที่กันมากๆอยากขอบคุณพี่ๆทีมงานอ่าเช่นเดียวกัน แล้วก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนรวมถึงกับพิมพ์การเองน้องๆด้วย ที่ตั้งใจพยายามทำขอบคุณจริงๆค่ะหวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ
อ่า
อ่ะ
โอ้บอกว่าไม่รู้จะพูดอะไร รู้สึกว่าทุกคนวันนี้เต็มที่มากแล้วก็มันมีความสุขที่อยู่ที่นี่แล้วก็มันกินข้าวเสร็จแล้วก็ไปทำงานปุ๊บเลย แล้วก็ทำวันนี้จบดีมากเลยค่ะ ใช่
วาวาวันนี้รู้สึกสวย
ใช่รู้สึกสวยว่าว่าชอบชุดนี้มากเลยค่ะชอบ
สวยจริงสวยจริง
ชุด ทุกคนเลยค่ะ
ค่ะก็อยากจะบอกว่าก็อย่างที่ทุกคนพูดรู้สึกมีความแบบมีความสุขมากก็ตื้นตันมากๆค่ะทุกคนก็ทำงานหนักกันมากไม่ใช่แค่พวกเรานะแต่แบบพี่ๆทีมงานรวมถึงตากล้องที่ถ่ายที่อยู่ถ่ายอยู่ตอนนี้ด้วยนะคะ <laughs> ก็ตื่นตั้งแต่เช้าจนถึงแบบมืดเลยก็ขอบคุณทุกคนที่ตั้งใจทำงานเป็นอย่างหนักนะคะแล้วก็อย่างที่บอกว่ามันแบบมันเป็นก้าว big step มากๆ เพราะว่ามาต่างจากรักกี่โมงค่อนข้างเยอะมาก แล้ว เอ็ม วี เรามี story แล้วแบบครบทุกเม็ด romance มีความแบบดราม่าอกหักนะคะ ตลกสยองขวัญอ่าใช่ แล้วก็แบบเต้นฉับฉับๆเต้นมันๆ
ใช่ค่ะ ก็ยังไงนะคะ ก็พวกเราขอฝากไปฟังแล้วก็ดู เอ็ม วี เพลงนี้นะคะ ก็หลังจากที่คลิปนี้ปล่อยไปก็ เอ็ม วี น่าจะปล่อยแล้วเนาะแล้วก็เพลงหน้าก็จะทุก streaming platform แล้วเหมือนกันนะคะ ก็ฝากเพลงวาร์ปไปหาเธอ one nine one KYLINZ นะคะก็ก็ยังเดี๋ยวมี challenge TikTok ด้วยอ่าใช่ก็ยังไงฝากติดตามพวกเรา KYLINZ ด้วยนะคะ ฝากติดตามไปฟังเพลงกันเยอะๆนะ
You can call me, you don't need one nine one ถ้าเป็นเธอฉันจะรีบไปหา แค่โทรหากัน